สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะพาทุกท่านมาทำ Italian Omelet ด้วยกันนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ Frittata นะครับเป็นเขาเรียกว่าไงอะไข่เจียวสไตล์อิตาลีนะครับดูเผินๆจะคล้ายๆพิซซ่านิดนึงมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับอย่างแรกเรามีไข่นะครับในสูตรนี้ผมใช้ไข่เต็มใบเลย4ฟองนะครับผมต่อมาก็มีพริกหวานนะครับ3สีเลยมีหัวหอมที่เห็นเยอะๆนี่เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้หมดนะครับโชว์ไว้เยอะๆเฉยๆมีหัวหอมนะครับมีมะเขือเทศ ผมมีพาสลีย์กับ โรสแมรี่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเอามาสับมีครีมนะครับน้ำมันมะกอกพาร์เมซานชีสแบบป่นแล้วก็มีออริกาโน่ครับผมมาดูวิธีทำกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นผักกันเลยวันนี้เราเริ่มกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โอเคผมจะ ซอยหอมให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราลงไปผัดให้มันหวาน โอเคผมใช้ประมาณไม่ถึงครึ่งลูกดีเพราะว่าวันนี้หอมเราค่อนข้างใหญ่ วิธีหั่นก็อย่างที่ผมเคยโชว์ให้คุณผู้ชมดูไปนะครับอันนี้หั่นแบบง่ายมันจะได้ปลอดภัย มือนิดนึงนะครับ โอเค หอมใหญ่ครับคุณผู้ชมอันนี้ผมแนะนำนิดนึงถ้าเกิดสมมุติว่า เราใช้หอมใหญ่ที่ค่อนข้างใหม่เนี่ยรสชาติเขาจะจัดหวาน แล้วก็มีความกลมกล่อมมากๆแต่ว่าที่มาควบคู่กันนั่นคือคุณผู้ชมจะต้องเสียน้ำตาเยอะกว่าหอมเก่านิดนึงนะครับ หอมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมใช้พริกหวาน นะครับพริกหวานผมใช้ หน่อยเดียวครับหั่นออกมาหน่อยนึง อย่างละหน่อยคุณผู้ชม ผมเอาไอตัว เนื้อใยขาวๆของเขาออกนะครับเดี๋ยวตอนหั่นเราจะได้เป็นชิ้นเต๋าที่สวยงามนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยรสชาติมันจะเฝื่อนๆนิดนึงถ้าคนที่ไม่ชอบก็จะ รู้สึกว่าไม่อยากทานมันเลยดังนั้นผมต้องเอาออกจะทำให้ทานง่ายด้วยโอเคผมใช้ประมาณนี้ โอเควิธีหั่นเต๋านะครับผมเคยบอกไปแล้วก็ดูซ้ำไป นะครับ อันนี้ผมหั่นให้ชิ้นมัน ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมอยากให้หน้าตาและรสสัมผัสของเจ้าฟริททาร์เราเนี่ยออกมา ดูดีนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมหั่นเร็วไป ก็เนี่ยครับก็ดูไว้ว่าเวลาหั่นก็ คุณผู้ชมก็ดูให้แน่ใจว่ามันขาดหรือยังนะครับไม่งั้นถ้าลงไปผัดทั้งอย่างนี้เดี๋ยว มันจะมีผลต่อ การปรุงและรสชาติของอาหารนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมตั้งไฟเตรียมรอไว้ก่อนกระทะที่ผมใช้เป็นกระทะแบบขนาดเล็กนะฮะคุณผู้ชมเลือกกระทะไซส์ประมาณนี้ครับ กำลังดีนะครับอันนี้เป็นกระทะเหล็กที่ดีตรงที่มันเอาเข้าเตาอบได้ด้วยผมชอบมากนะครับดังนั้นกระทะใบเดียวใบนี้ เราก็ ปรุงอาหารได้ทั้งบนเตาแล้วก็เอาเข้าเตาอบ ซึ่งตัวฟริททาเนี่ยมันต้องเอาไปจบในเตาอบอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ผมแยกคุณผู้ชมผมไม่เอาพริกหวานไปรวมกับหอมในตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยว เราต้องผัดหอมก่อนให้มันค่อนข้างหวานนิดนึงให้มันใสอย่างที่ผมพูดเน้นย้ำทุกทีนะครับแล้วก็เราค่อยเอาพริกหวานลงนะครับตอนนี้ผมตั้งไฟรอให้ร้อนจัดก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมไข่กัน ไข่เจียว Italian เนี่ย เขาจะใช้เยอะนิดนึงเพื่อให้ไข่มันฟู นะครับนี่ผมตีให้มันแตกก่อนนิดนึง โอเคประมาณนี้ผมปรุงเกลือ นะครับแล้วก็พริกไทยผมใช้พริกไทยดำ หอมๆเยอะๆไปเลย แล้วแต่คนชอบผมเติมความเป็น Italian ด้วยออริกาโน่นิดนึง จริงๆออริกาโน่เดี๋ยวเรามาโรยตอนหลังก็ได้แต่ว่าผมอยากให้มันหอมไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ นี่ผมหรี่ไฟลงหน่อยผมเจตนาเหมือนกับ burn กระทะให้มันร้อนมากๆนิดนึง นะครับโอเคครับระหว่างที่เราเตรียมไข่กระทะร้อนพอดีผมลงน้ำมันมะกอก ลงไปเลยพอประมาณคุณผู้ชม เสร็จแล้ว ผมก็ผัดหอมผมเลย ประมาณนี้ โอเคครับผมใช้ไฟอ่อนนะฮะคุณผู้ชม ดังนั้นตอนนี้เราก็ ปล่อยตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็มาดู ที่ไข่ต่อนะครับไข่ผมตีเรียบร้อยปรุงเกลือพริกไทยออริกาโน่นิดนึงครีมอันนี้ประมาณ1 cup นะครับ1 cup จะประมาณ200ถ้า cup เป๊ะมันจะ250มิลลิลิตรแต่นี้น่าจะประมาณ200ผมใช้ครึ่งเดียวพอ นะครับแล้วแต่ชอบฮะ ชอบความเป็นครีมเยอะก็เยอะได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเยอะเกินไปมันไม่ balance กับไข่มันก็จะทำให้เละนะครับคุณผู้ชม โอเค นี่ตี ให้มันเข้ากัน คล้ายๆมันก็คือไข่เจียวนะก็ตีแบบบ้านเราถ้าเห็นฝรั่งเขาทำเขาอาจจะไม่ใช้ส้อมเขาอาจจะใช้ตัวตะกร้อตีแต่ว่า บ้านเราครับ ส้อมชัวร์ที่สุดคุณผู้ชม โอเคผมจะทำสลับคู่กันไป กับบนกระทะ นะครับหอมผมผัดอีกนิดนึง ในฟริททาเนี่ยหอมผมผัดแค่พอให้มันแบบมีกลิ่นหอมๆไม่ต้องถึงกับนิ่มใสเหมือนเวลาเราทำซุปหรือว่าอะไรอย่างอื่น นะครับโอเคครับตอนนี้ เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นมานิดนึง แล้วผมก็ลงพริกหวานของผมลงไปเลย โอเคครับ ผมใส่เกลือนิดนึงครับคุณผู้ชม ไม่ใช่เพื่อปรุงรสแต่เพื่อให้มันคายน้ำออกมานะครับ ผัดไป ทิ้งเอาไว้สักครู่ตอนนี้ไข่ของเรา ก็เตรียมละพร้อมละ นะครับ เรามี พาสลีย์กับโรสแมรี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมมันระหว่างนี้ก็คือเตรียมไประหว่างที่ผัดไปเนี่ยครับตอนนี้ผมให้เจ้าเบล หรือว่าพริกหวานของผมมัน เริ่มหอมขึ้นมานิดนึง โอเคพอละไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้ทีนี้ ได้เวลาของไข่ ผมลงไข่เลย เราก็กวนไปครับ คนมันนิดนึงทีนี้ผมเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนะ มันจะหน้าตาคล้ายๆไข่คนนะครับในตอนนี้ ไข่คนหรือว่า scramble egg เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ก้นมันไหม้จนเกินไปอยากให้มันสุกเท่าๆกันนะครับเพอไอ้ส่วนที่มันโดนความร้อนโดนกระทะไปแล้วคุณผู้ชมมันจะกลายเป็นแบบ ผังผืดเป็นขุยๆขึ้นมานะฮะ เราก็ขูดเขาออกมาประมาณนี้เราจะใช้เวลา ปรุงเจ้านี่นะครับอยู่บนเตาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอ มันเริ่มสุกได้ที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือเอามันเข้าเตาอบ นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้ ระดับความสุกที่ผมต้องการละไม่ต้องให้มันแห้งมากนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะครับผมจะโรย พาร์เมซานก่อน ด้านบน เยอะๆเลยครับเยอะๆเยอะๆจัดไป นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมเอาเข้าเตาอบนะครับตอนนี้ผม warm เตาอบไว้ที่ประมาณ200นะฮะแต่ผมลดลงมาเหลือ180แล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปสักประมาณ5นาทีก็พอ 20โอเคครับระหว่างนี้ก็รอ โอเคครับระหว่างที่เรารอ เจ้า frittata ในเตาอบนะฮะผมก็จะมาเตรียมหั่นผักที่เหลือนะพวกผักสมุนไพรของเราก็จะมีโรสแมรี่แล้วก็พาสลีย์นะครับผมเตรียมหั่นไว้เลยเดี๋ยวเรามาโรยหอมๆโรสแมรี่ผมใช้โรสแมรี่สด โรสแมรี่มันจะดีอย่างคุณผู้ชมว่ามันจะเก็บเอาไว้ได้ค่อนข้างนานนะมันอึดมากแล้วก็โดยตัวของมันเองเนี่ยมันหอมมากเลยชอบเป็นพิเศษ โอเคครับ ก็ไม่ถึงกับต้องละเอียดมาก ประมาณนี้โอเคอาจจะมีหยาบๆติดมาบ้างก็ได้ไม่เป็นไรเพราะเรามาโรยนะครับ พาสลีย์ โอเค พาสลีย์นิดเดียวนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวผมจะรวมกับโรสแมรี่ไปเลย โอเคสมุนไพรวันนี้เราเยอะทีเดียวนะคุณผู้ชม โอเคพาสลีย์ผมได้ละรวม กันไปเลย2ตัวนี้ นะครับแล้วผมยังเหลืออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับผมยังไม่ได้ใส่มะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศของเราเป็นมะเขือเทศกินสุก กินสดขออภัยครับผมก็เลยจะเอามา top ให้มันได้สีแดงๆตอนจบ นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสไลด์มันเป็นเส้นๆนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม พร้อมละเรามาดูฟริททาในเตาอบกันดีกว่า ว้าวโอเคคุณผู้ชมดูสีสัน หน้าตาน่ารับประทาน นะครับมันก็จะแบบนุ่มฟูนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเสิร์ฟแบบดิบๆแบบ Italian เลยนะครับกันลืมนะครับกระทะมันร้อนผมเอาถุงมือใส่ให้กระทะ ผมเอา มะเขือเทศโรยข้างบนไปเลยคุณผู้ชม ให้มันหน้าตาน่ารับประทาน โอเคครับแล้วก็สมุนไพรนะครับพวก herbs ต่างๆโรยไปเลยที่เราเตรียมไว้ก็จะมีพาสลีย์กับโรสแมรี่ โอเคครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ Frittata หรือว่า Italian Omelet ของเราพร้อมรับประทาน ผมเสิร์ฟแบบเท่ๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม